เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่ม ตอน หม่อมดิวหนูรัตกระเทยเครปนารา เกมแล้วหรือแค่รับเหรียญเกียรติยศหนึ่งหนึ่งสอง อีเจ๊ปองจ้องจับผิดนั่งติดขอบ รายงานข่าวบอกไม่ชอบต้องสอบสวน ด่าหม่อมดิวเลวระยำชอบก่อกวน เสือกแต่งตัวมายั่วยวนพระพันปี กูอ้าปากอยากอาหารเลยแดกถั่ว เคี้ยวโกแก่รสนัวนัวเสริมราศี ถั่วปากอ้าถั่วลิสงคลุกรสดี มีเชื้อราอาจเป็นผีเพราะมะเร็ง แดกถั่วเหลืองหรือถั่วเขียวต้มน้ำตาล หากว่ามึงเป็นเบาหวานก็เหมาะเหม็ง เข้าโรงหมอน้ำตาลพุ่งนะตัวเอง ใช้หญ้าหวานหากกินเก่งน้ำตาลเกิน กลอนตอนนี้ไม่ได้ว่าด้วยเรื่องถั่ว กูง่วงนอนเลยแต่งมั่วพูดแล้วเขิน ว่าจะเล่าเรื่องหม่อมดิวผู้เจริญ ต้องมาเกมสลิ่มเมินเชิญลงลง ในโทษฐาน หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ สาม สาม เก้า คดีนี้ไรไอ้โม่ง เพราะหนูรัฐทำปากเบี้ยวโดนจับโยง ใครปากเบี้ยวหนูรัฐงงโดนจ้างมา เขาจับรวบทั้งสามหน่อเดินย่อเข่า เห็นตำรวจเดินเบาๆอย่าสับขา เครปกระเทยเห็นนมแน่นคือนารา ส่วนหม่อมดิวยังนุ่งผ้าแบบไทยๆ ได้ประกันเกือบแสนบาทหลุดมาแล้ว เดินยิ้มแย้มสลิ่มแซวปล่อยไปไหน ปล่อยกลับบ้านคุมประพฤติไม่ไว้ใจ หากทำผิดจะจับใส่คุกสีดำ มีคนรักก็ต้องมีคนที่เกลียด แม้ไม่ผิดโดนรังเกียจโดนเหยียบย่ำ พระท่านว่าคือกรรมเก่าเคยกระทำ คำสอนนี้ควรน้อมนำย้ำกลางใจ แก๊งพี่เต้ก็แตกแล้วใช่กรรมเก่า โน่นนายแซนออกมาเย้าแก๊งแบบไหน ตบกันเองอีบังเจี๊ยบหลอกคนไทย ฉิบหายหมดยำครบใครไม่ได้ดี ไร้ทนายไปคิดครบจบแล้วเจี๊ยบ เขาหนีหมดเขาไม่เรียกเขาวิ่งหนี เหลือแต่เต้หลงเข้าป่าผิดวิธี ผลคุณแม่มองดีๆมีการเมือง จบวิทย์ว่าเอกชนโดนชนแล้ว สสเต้เตรียมแดกแห้วเตรียมตาเหลือง ปากหน้าปากวิศวะต่างแค้นเคือง จบที่ไหนก็รุ่งเรืองศรีวิไล แม่แตงโมคงสับสนคนวิ่งหนี จู้ฮุกกรูยิ้มตาหยีแม่เห็นไหม ทำนายไว้แต่ตอนต้นอย่าเชื่อใจ แค่เจ็ดวันได้แยกย้ายสลายตัว ช่วงนี้หนาข่าวฆ่ากันพันกันยุ่ง บักสันตินอนในมุ้งแสนปวดหัว จากไต้หวันหนีมาไทยบอกรอดชัวร์ ฆ่าเพื่อนเก่าและฆ่าผัวฆ่าเด็กตาย พี่พุทธกูเล่าข่าวว่าเป็นเด็กแฝด แต่สำนักข่าวไทยแรดบอกไม่ใช่ เอาไงว่าจะกี่คนช่างประไร ตายทั้งกลมเฮี้ยนแค่ไหนให้รอดู แว่วแววมาว่าไอ้สันนอนสั่นหมด จะมอบตัวจะเลิกปดจะขอสู้ โดนผีหลอกอย่างแน่นอนออกจากรู สามวิญญาณเขาคงรู้หาจนเจอ ส่วนพ่อเลี้ยงตีเด็กตายก็อีกข่าว ลูกเลี้ยงไงข่าวโคตรเศร้านำเสนอ แค่สี่ขวบบอบช้ำหมดนอนละเมอ ร้องหาพ่อคงนอนเพ้อทั้งน้ำตา กูไม่ไหวข่าวแบบนี้กูสงสาร น้ำตาไหลใจร้าวรานใจไม่หนา เห็นข่าวเด็กใจกูบางเจ็บอุรา แค่สี่ขวบเสียชีวาคาโรงบาล พ่อแท้ๆก็ฝันเห็นเจ้าเด็กน้อย มาเล่นด้วยหน้าเศร้าสร้อยมาส่งสาร โทรหาด่วนอีเมียเก่าอีใจมาร มีผัวใหม่ผัวสันขวานเป็นนักเรียน ไอ้พ่อเลี้ยงแม่งชื่อว่าพัศวี อยู่ปีสามโรงเรียนดียังอ่านเขียน ยังเรียนอยู่ครุศาสตร์แม่งตีเนียน ทำร้ายเด็กๆโดนเฆี่ยนมายาวนาน พวกชาวบ้านยามเด็กร้องมึงอยู่ไหน เด็กสี่ขวบไม่สนใจไม่สงสาร เป็นเพื่อนบ้านหากมองเห็นมาช้านาน แจ้งตำรวจอย่าปล่อยผ่านโง่เป็นควาย ไม่มีเซนส์ความเป็นพ่อความเป็นแม่ รอเด็กตายค่อยมาแห่มันก็สาย อีตัวแม่ระยำมากไร้หัวใจ ท้องก่อนแต่งฆ่าเด็กตายอีมายา กูอยากเข้าไปในคุกบุกไปตบ ฝากคนคุกช่วยสู้รบแต่อย่าฆ่า ไอ้ผัวใหม่อยู่ปีสามอ้อนบาทา ฝากคนคุกเตะเข้าหน้าอย่าเชิดชู กรรมที่แม่งทรมานผ่านเด็กน้อย ให้ติดร่างไอ้อีถอยตายอย่างหมู กูสาปมึงเลยอีแม่ใหญ่ไม่ดู ระยำมากสวรรค์รู้ยันบาดาล เวจีมีไม่มีไม่รอแล้ว พัศวีไอ้หำแมวดังทุกย่าน คนสาปส่งพัศวีบานจะบาน มันมีไหมโทษประหารมีไม่มี จะเก็บไว้ให้เตี่ยมึงหรือพวกศาล โหดเหี้ยมมากควรประหารตายเป็นผี หมดสิ้นแล้วความเด็ดขาดไม่เคยมี ให้เด็กตายกี่ชีวีกี่แผลเป็น ไอ้เพื่อนบ้านรู้ทั้งรู้เสือกไม่ช่วย รับเศษกรรมอย่าร่ำรวยอ้างไม่เห็น จงยากจนซะพวกมึงเสือกใจเย็น ปล่อยเด็กน้อยทุกลำเค็ญไร้น้ำใจ เรื่องหม่อมดิวกูไม่อินกลอนตอนนี้ เพราะเรื่องเด็กที่โดนตีเจ็บแค่ไหน สังคมสงเคราะห์คำเพราะพริ้งใครเข้าใจ ทั้งที่แม่งต่างใจร้ายปิดประตู อินดีเทลด้วยไอ้หอกไอ้เพื่อนบ้าน ต่างคนต่างอยู่เสือกปล่อยผ่านนะพวกสู หากประสาทพวกมึงไวเอาตาดู เห็นรอยช้ำถ่ายรูปสู้ส่งทางการ หัดเสือกบ้างเรื่องแบบนี้มีประโยชน์ ไอ้เพื่อนบ้านระวังโทษตกลูกหลาน ยามมีทุกข์โดนคนเมินบอกรำคาญ ตายโดดเดี่ยวตายคาบ้านลูกหลานลืม พี่มดดำก็ป่วยไข้เป็นโควิด ยามทำงานนั่งพุดฟิตแบบขรึมขรึม หนุ่มกรรชัยนั่งประกบบ่นพำพรึม หายป่วยยังมดเลิกซึมด่ากระจาย อีพี่หนุ่มอีแว้งหนุ่มอีผีบ้า แค่สองขีดโผล่ขึ้นมากูยังไหว อ้าวมดดำพี่หนุ่มร้องมาได้ไง ยังมีเชื้อแค่ไรไข้ใหญ่รีบมา หนุ่มรีบเลยใส่หน้ากากไม่รักแล้ว ส่วนมดดำก็รีบแซวหนุ่มอย่าซ่า ทุกคนติดกันหมดแล้วทั่วกะลา แต่กรรชัยแสนเก่งกล้ายังปลอดภัย นี่คือเรื่องข่าวใส่ไข่ในวันนี้ กูแฟนข่าวจ้องทีวีไผเป็นไผ กูรู้หมดโน่นรถเมล์ใหญ่หายไป ติดธุระก็เรียกใช้พี่เชาเชา หากวันไหนมาไม่ครบประนบนิ้ว พี่ผัดไทยมาเข้าคิวเว้นวันเสาร์ ส่วนน้องมิ้นตาเฉียงเฉียงเก่งไม่เบา อยู่ไทยรัฐเป็นนักข่าวจบมาจริง หวยออกแล้วแห้วอีกรอบกรอบสนิท โดนหวยแดกจนสิ้นฤทธิ์นะชายหญิง คนโชคดีสิบสองล้านโดดเป็นลิง รวยเฉียบพลันกลายเป็นคิงในบัดดล หวยออนไลน์รัฐบาลทุกบ้านรู้ แปดสิบบาทเอามาสู้หวยถนน ไอ้หอกหักเพิ่งคิดได้เสือกคิดวน เลียนแบบเขาแล้วมาพ่นเป็นผลงาน แถมตามฆ่ามังกรฟ้าฆ่าเสือแดง กองสลากก็โดนแช่งโดนรุกบ้าน ไอ้ห่านตูบมีดีแค่หางบานบาน กองสลากแดกมานานแดกทุกปี พอให้ขายแปดสิบบาทก็ทำได้ รู้เต็มอกไอ้ตัวร้ายไอ้พวกผี ว่าแต่เขาแต่อีเหนาเสือกอัปรี เสือกลีลาขายกี่ปีเกินราคา พอเขาทำแพลตฟอร์มขายได้เงินล้าน เลียนแบบเลยนะไอ้ห่านไอ้พวกหมา ถ้าส่วนต่างกี่แสนล้านกวาดเข้ามา ธรรมนัสมองเห็นขาของพวกงู ส่วนไอ้งูไอ้ตุ๊ตู่เห็นนมไก่ รู้กันอยู่ทั้งตูบควายทั้งป้องหมู แดกรายได้กันกี่ทางพวกหางฟู ขายแปดสิบไม่เคยสู้ไม่เคยทำ ตายห่านแล้วว่าจะแต่งกลอนสั้นๆ เรื่องหม่อมดิวโดนมีดฟันชักไม่ขำ เรื่องสุดท้ายที่จะบ่นขอพึมพำ คือเรื่องควีนหัวไม่ดำอยู่ลอนดอน มีการ์ตูนทางทีวีมีการล้อ เอาควีนแก่มาขึ้นจอดูหลอนหลอน เปลี่ยนหน้าควีนเป็นหน้าสัตว์ฉายหลายตอน Danger Mouse ดังกระฉ่อนฉายทีวี ราชินีแห่งอังกฤษลิลีเบธ ไม่ถือโกรธหรือเสด็จบทขยี้ เป็นการ์ตูนแอนิเมชันสนุกดี มีบิ๊กเบนสายนาทีแม่น้ำเทม มีตัวร้ายเป็นบารอนผู้มียศ แต่ชั่วร้ายไม่สลดกลับเกษม หนูฮีโร่ใจเป็นธรรมไม่ปรีเปรม เห็นคนชั่วที่เดินเต็มกรุงลอนดอน เด็กดูได้ส่วนคนแก่ก็ดูดี กูชอบดูเรื่องแบบนี้มีคำสอน คนมากยศไม่ลดเกียรติเพราะละคร ความสูงค่ายังหลบซ่อนอยู่ภายใน ใครจะหยามใครจะเขียนให้เป็นสัตว์ ใครจะด่าว่ากษัตริย์ห่วยแค่ไหน ราชวงศ์ก็ก้มหน้าทำงานไป หูทวนลมไม่สนใจต้องอดทน หากบ้าจี้ผีเข้าร่างเหมือนบางแห่ง เหล่าปวงชนก็สาปแช่งทุกแห่งหน เกิดเป็นเจ้าหากอยากเป็นคนเหนือคน ต้องมานะต้องอดทนแม้ลนไฟ ไอ้ห่านเอ้ยแดนเจอร์เมาส์สนุกมาก ราชินีก็น่ารักเคยดูไหม กด YouTube หาดูเลยจะเข้าใจ อลิซาเบธยายยิ่งใหญ่ได้ใจคน คนเกลียดเจ้าที่อังกฤษมีแน่ๆ แต่คนรักขยายแผ่ไปทุกหน ยายบ้านเขาเจริญแท้เจ้าอยู่บน ยามเดินดินเหล่าปวงชนก็ลุกชม ใครผีบ้าเสือกก้มกราบนาบกับพื้น โดนดูถูกยายมาฝืนไม่เหมาะสม อารยะเสือกถอยหลังเสือกกราบพรหม นี่แหละหนาเรื่องขมๆประจำวัน หม่อมดิวเองก็เงียบเงียบเก็บตัวก่อน ฝ่ายตรงข้ามเขารอหอนรอดับฝัน ใส่ผ้าไทยต่อไปเถิดเอาให้มัน ต้องต่อยอดปณิธานผู้นำไทย เขาสอนเองว่าผ้าไทยใส่แล้วสวย อ้าวหม่อมดิวมีคนช่วยทนให้ไหว พายุเข้าเหล่าฟ้าฝนไม่เป็นใจ ส่วนทีวีฟ้าวันใหม่ก็โจมตี เหลือแค่เพียงเหล่าเฟซบุ๊กรอยัลลิสต์ที่ตามเชียร์คอยเกาะติดไม่เคยหนี ทัพพีจะร่วงพวงพยอมช่อมาลี คนเสื้อแดงประสานสีกับเพื่อไทย หากว่าเกิดแลนสไลด์ใครปิดฉาก ก็ตูบไงกลายเป็นซากร่างสลาย ส่วนหม่อมดิวอาจพ้นผิดอันตราย การเลือกตั้งคือไม้ตายช่วยหม่อมดิว หากว่าแพ้อาจงอแงอยู่ในคุก ไร้ผ้าไทยไม่สนุกยามลูบผิว ยามร้องเพลงไร้คนฟังเพลงชิวๆ คุณมัมขาคุณหม่อมดิวเขาคิวทอง ยามโดนด่าก็ไม่ว่าด้วยคำหยาบ แต่ตอบโต้คอยป้องปราบด้วยสมอง ทะลุแก๊สหัดดูด้วยเอาตามอง มวยหยงชุนฝึกช่ำชองเป็นของดี อย่าหน้าโง่ปาแต่แก๊สแรดไปเรื่อย โน่นชัชชาติทำงานเหนื่อยไม่ถอยหนี ไม่ต้องด่าไม่ต้องโกรธทุกนาที ไม่ต้องฟาดหรือต่อตีจ้องทำลาย เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์รักซึมลึก แลนสไลด์ต้องตรองตรึกทำให้ได้ คนดีๆปาระเบิดไหมไอ้ควาย คนดีๆไม่ฆ่าใครใจเยือกเย็น หลังๆมาไม่น่ารักชักเข้าป่า ทะลุแก๊สไร้ปัญญาใครมองเห็น เกินสมควรแล้วพวกมึงเกินจำเป็น โตได้แล้วมามุ่งเน้นเส้นสำคัญ กูไม่มีเงินไปช่วยยืนหยุดขัง ตังกูหมดท้องพระคลังจะสร้างสรรค์ อย่าเกินเบอร์โกรธอย่างเดียวตะบี้ตะบัน สายป่านยาวยามรบกันก็รอดตาย สายป่านสั้นฝันไปเถอะเลอะเทอะมาก เห็นแก่ตัวแบ่งพวกพรรคแบ่งหลายสาย เดินหมากรุกหักไม่คิดมึงก็ควาย โดนรุกคาดเดินช้าไว้จะให้คุณ ใครสายเกมสายการ์ตูนยกทูลหัว ฮันเตอร์ฮันเตอร์อ่านรัวรัวไม่หัวหมุน ราชามดโคมูกิสองคู่บุญ นั่งเล่นหมากบนพื้นฝุ่นลองปัญญา แม้สาวน้อยโคมูกิน้ำมูกไหล ร่างอ่อนแอตาบอดใสไร้เดียงสา ยามสู้รบด้วยกลหมากมากลีลา ชนะรบแม้ราชายังต้องยอม คนแบบนี้ถึงสามารถปรับเปลี่ยนโลก ปาระเบิดสกปรกก็โดนซ่อม เลือดมันร้อนไปลอกท่อให้ตัวมอม ช่วยชัชชาติลองไปซ้อมซ่อมทางเดิน สร้างสรรค์ด้วยใครที่อวยมึงหยุดคิด รบแบบเดิมคือทำผิดหยุดสรรเสริญ แหกตาด้วยทะลุแก๊สซัดกันเพลิน เซเรบรัมกระโหลกเทินไว้ทำไม จบตอนหม่อมดิวหนูรัดกระเทยเครปนาราเกมแล้วหรือแค่รับเหรียญเกียรติยศหนึ่งหนึ่งสอง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี